สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ มาแล้วเวลาแข่งขันทีมชาติไทยชุด Blue Lock ลุยศึกฟุตบอลสี่เส้าที่เกาหลีแฟนไทยเตรียมเชียร์เจ้าภาพเกาหลีใต้เปิดเผยโปรแกรมเวลาแข่งขันฟุตบอล โซเอิร์ธออน ยู เอส ฟุตบอลอุ่นเครื่องสี่เส้าที่ประเทศเกาหลีใต้โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีชุด Blue Lock ถูกเชิญเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย โดยโปรแกรมการแข่งขันมีดังนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับตามเวลาประเทศไทย สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกาทีมชาติเกาหลีใต้พบกับทีมชาติไทยที่สนามมองด็อกเมนสเตเดียม วันที่ สามสิบ สิงหาคมตามเวลาประเทศไทย สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาทีมชาติอินโดนีเซียพบทีมชาติไทยที่สนามมองด็อกเมนสเตเดียม และวันที่ หนึ่ง กันยายนตามเวลาประเทศไทย สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอาร์เจนตินาที่มองด็อกเมนสเตเดียม นครราชสีมานะครับเผยยอดแฟนบอลหลังเปิดรังทุบเมืองทอง สองหนึ่ง การแข่งขันในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า นัดแรกของทัพสวาทแคทลงสนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเปิดบ้านเอาชนะกิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ในเกมดังกล่าวนะครับได้รับความสนใจจากแฟนบอล นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เป็นจำนวนมากหลังทีมเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกครั้งโดยยอดผู้ชมที่เข้ามาในสนามนัดที่หนึ่งที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาในเกมที่ นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เปิดบ้านชนะเมืองทองยูไนเต็ด สองหนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งหมื่นยี่สิบเอ็ด คนซึ่งเป็นยอดแฟนบอลที่สูงที่สุดในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นัดที่หนึ่งเมื่อรวมเกมเชียงรายพบกับขอนแก่นวันที่ สิบสอง สิงหาคม โดยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี จะบุกไปเยือนนครปฐมยูไนเต็ดในศึกไทยลีกนัดที่สองวันอาทิตย์ที่ แปด สิงหาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงนะฮะ ด่วนตำนานทีมชาติรัสเซียจวกเกมอุ่นเครื่องเวียดนามทีมชาติไทย ได้ประโยชน์อะไรอเล็กซานเดอร์มอยสโตคอสนะครับ นักเตะตำนานทีมชาติรัสเซียจวกบ้านเกิดได้อะไรกันแน่กับการลงสนามดวลกับทีมอาเซียนอย่างทีมชาติไทยและเวียดนามเพราะมันคนละชั้นกัน หลังจากสหพันธ์ฟุตบอลรัสเซียตัดสินใจส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประเทศเวียดนามและต่อด้วยการลงเกมอุ่นเครื่องสองนัดพบกับทีมชาติเวียดนามและทีมชาติไทย การอุ่นเครื่องดังกล่าว โดนอดีตทีมชาติรัสเซียตำหนิอย่างหนักถึงการพัฒนาทีมอเล็กซานเดอร์มอยสโตวอยส์นะครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติรัสเซียชื่อดังออกมาพูดถึงเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติรัสเซียสองเกมที่พบกับทีมจากอาเซียน ผ่านโซเวียตสปอร์ตไว้ว่ามันตลกสำหรับผมเมื่อได้ยินชื่อทีมเหล่านี้ชื่ออะไรกันวะเนี่ยเกมแบบนี้ไม่สมเหตุสมผลเลยคุณสามารถเล่นกับใครก็ได้แต่คุณต้องเคารพตัวเองด้วยแม้ว่าจะถูกแบนจากฟีฟ่าอเล็กซานเดอร์มอยสตวอยนะฮะอดีตกองกลางตัวรุกทีมชาติรัสเซียในวัย ห้าสิบห้า ปี บนเส้นทางฟุตบอลอาชีพเคยผ่านการค้าแข่งกับสโมสรดังๆมากมายทั้งสปาร์ตักมอสโกเบนฟิก้าสตาร์บรูกเชลตาบิโกอาลาเบสในนามทีมชาติรัสเซียลงเล่นเป็นทั้งหมด ห้าสิบ เกมยิงได้ สิบ ประตูโดยสำหรับโปรแกรมทีมชาติรัสเซียในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประเทศเวียดนาม วันที่ ห้า กันยายนโดยจะพบกับเวียดนามวันที่ เจ็ด กันยายนและก็พบกับทีมชาติไทยนะฮะ ก็ออกมาโวยเลยนะฮะบอกโอ้ คนละชั้นกันมาอุ่นทำไมนะฮะแล้วได้ประโยชน์อะไรก็ดูถูกกันโพดพ่อแม่พี่น้อง น่าดูเวียดนามประกาศศึกสามเศร้าดวลทีมชาติไทยรัสเซียโปรแกรมฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายน เปิดโปรแกรมฟุตบอลสามเศร้าฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนที่ประเทศเวียดนามโดยเวียดนามได้เชิญทีมชาติไทยและทีมชาติรัสเซียชุดใหญ่ร่วมฟาดแข่งนะครับ วันที่ สิบสอง สิงหาคมสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า วี เอฟ เอฟ ประกาศยืนยันแล้วว่าจะมีการจัดแข่งขันฟุตบอลสามเศร้าในรายการ Tri Nation Tournament Match สองพันยี่สิบสี่ ตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ กันยายนนี้ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับ รายการนี้นะครับ วี เอฟ เอฟ ของเวียดนามนั้นได้เชิญทีมชาติไทยอันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลกและทีมชาติรัสเซียอันดับที่ สามสิบสาม ของโลกมาฟาดแข่งกันกับเจ้าภาพทีมชาติเวียดนามอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ของโลก โดยการแข่งขันจะพบกันหมดทั้งสามทีมโดยทุกนัดจะจัดที่สนามมีดินสเตเดียมอย่างไรก็ตามนะครับในศึกฟุตบอลไตรเนชั่นทัวร์นาเมนต์แมตช์สองพันยี่สิบสี่ระหว่างทีมชาติไทยทีมชาติเวียดนามและทีมชาติรัสเซียยังต้องรอยืนยันเวลาการแข่งขันอีกครั้งนะฮะ โดยโปรแกรมฟุตบอลไตรเนชั่นทัวร์นาเมนต์แมตช์สองพันยี่สิบสี่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ กันยายนนี้โดยวันที่ ห้า กันยายนนะครับทีมชาติเวียดนามพบกับทีมชาติรัสเซียวันที่ เจ็ด ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติรัสเซียและวันที่ สิบ ทีมชาติเวียดนามพบกับทีมชาติไทยนะฮะ ก็มีดราม่าก่อนเกมนะฮะว่าตำนานนักเตะทีมชาติรัสเซียนะครับออกมาจวกแหลกนะครับมาอุ่นกับทีมอาเซียนได้อะไรขึ้นมา มันสิเกิดอีหยังขึ้นมันบ่ได้อีหยังขึ้นเลยครับมันบ่ได้พัฒนาพะนะ พูดดูถูกกันเกินไปถล่มให้มันกระจายไปเลยได้ไหมครับ เด็กไทยคว้าที่สี่ฟุตบอลโลกเด็กจากสถานสงเคราะห์ทั่วโลก จบอันดับที่สี่ของโลกเด็กไทยคว้าที่สี่การแข่งขันฟุตบอลโลกของเด็กจากสถานสงเคราะห์ทั่วโลกครั้งที่เก้า ที่จัดขึ้นที่โปแลนด์โดยรัฐบาลเป็นผู้ส่งแข่งขันนะครับ เยาวชนไทยนะฮะจากทีม ดี ซี วาย ฟุตบอลอะคาเดมี่ที่รัฐบาลโดย กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พม.ส่งเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกของเด็กจากสถานสงเคราะห์ทั่วโลกครั้งที่เก้าระหว่างวันที่สิบถึงวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาณกรุงวอร์ซอสาธารณรัฐโปแลนด์ ผลปรากฏว่าการแข่งขันรอบแรกห้านัด ทีมชาติไทยชนะสามแพ้สองซึ่งเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายและเป็นลำดับที่สามของสายสี่รอบสิบหกทีมสุดท้ายทีมชาติไทยเอาชนะอุซเบกิสถาน หนึ่งศูนย์ รอบแปดทีมสุดท้ายทีมชาติไทยเอาชนะฮังการี สองหนึ่ง ส่วนรอบรองชนะเลิศพ่ายแพ้ต่อบอสเนีย หนึ่งศูนย์ และรอบชิงที่สามพ่ายให้กับยูเครน สี่ศูนย์ โดยจบอันดับที่สี่ของการแข่งขันจากทีมทั่วโลกทั้ง ยี่สิบแปด ทีมนะฮะ ก็ถือว่าน้องๆโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็ถือว่าเป็นรายการระดับโลกนะครับ สุดยอดจริงๆนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ สิบสอง สิงหาคม